สวัสดีครับทุกคน ว่าฟาร์มห่านยักษ์พิจิตรครับวันนี้ มีโอกาสมาถ่ายพ่อแม่พันธุ์นะครับห่านหัวสิงโต หน้าย่นนะครับสายพัฒนานะครับสีบลู ครับผมหน้าย่น จะประมาณนี้ พ่อพันธุ์หลักนะก็จะมี กัปตันเมกาครับ ตัวนี้สวยมาก กัปตันเมกาครับผมแล้วก็ พ่อโชกุน กับโชกุน พ่อพันธุ์ห่านตัวห่านหัวสิงโตนะครับสีบลู แล้วก็แม่นางงามนางงามใกล้ละใกล้คลอดแล้วครับ นางงาม ครับแม่พันธุ์สวยมาก แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งนะครับแม่นางพญา นางพญาอยู่ฝั่งโน้นนะครับ จะประมาณนี้ครับ นะครับชุดนี้ฝากติดตามนะครับอกเป็นลอนเลยนางงาม โอเคครับ